ป้านิกาลุงเฮสวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้เราไปเอาเนื้อที่สั่งเอาไว้เพื่อที่จะมาทำไส้กรอกแล้วก็ไปซื้อของบางอย่าง ที่ซุปเปอร์มาร์ทใหญ่ก็จะผ่านหมู่บ้านเก่าของลุงเฮที่มีหลุมของพ่อปู่แม่ย่าอยู่ป่าช้าของหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อเช้านี้เราออกบ้านแต่เช้าหลังกินอาหารเช้าเสร็จนะคะ เราไป ซื้อของหลากหลายเลยค่ะได้เนื้อมาแล้วลุงก็เลยบอกก่อนจะกลับเราไปแวะดูหลุมพ่อปู่แม่ย่าก่อน ไปดูวัชพืชไปดูหญ้าที่ขึ้นที่หลุมเราไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้เราไม่ได้มาดูแลอยู่ตลอดนะคะหลุมของเราก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนหลุมหลุมศพของคนอื่นเขานะคะ ป้าก็เห็นลูกไม้อันนี้อยู่ ปากทางเข้าไปป่าช้านะคะป้าก็ถ่ายรูปไปอย่างนั้นนะคะมันสวยดีอยากให้มันกินได้นะคะป้าอยากกินอยากกินค่ะเวลาเขาออกดอกก็สวยสวยค่ะ เนี่ยค่ะวันนี้เรามาถึงก็ สนามหญ้าเขาไม่ได้ตัดหญ้าเลยค่ะลุงเฮบ่นมากเลยแต่ว่าป้าว่ามันสวยมันสีเหลืองสวยไปหมดค่ะไม่ใช่ดอกฟันสิงโตนะคะ ฤดูกาลนี้ฟันสิงโตยุบแห้งตายไปหมดแล้วค่ะเหลือแต่รากฝังอยู่ในดินแล้วก็จะขึ้นมาใหม่ปีหน้าหรือว่าถ้าไม่ถูกรบกวนมากฝนตกหนักๆเขาก็อาจจะ แทงใบขึ้นมาใหม่ได้อยู่แต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ ถ้าช่วงอย่างนี้นะคะก็จะเป็นวัชพืชอย่างอื่นดอกไม้อย่างอื่น เนี่ยค่ะลุงเฮบ่นไปป้าก็ทั้งถ่ายรูปไปด้วยทำความสะอาดหลุมแม่ย่าโดยการเอาน้ำมาล้างขี้นกขี้อะไรลุงเฮจะล้างเป็นประจำค่ะแล้วก็จะถอนหญ้า วัชพืชที่ขึ้นป้าก็เอาเกลือมาโรยด้วยนะคะสกัดให้เขาไม่ขึ้นสูงไวนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่เป็นประจำเราไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้ บริเวณด้านนี้นะคะหลุมเก่าแก่เขารื้อออกไปเกือบหมดแล้วค่ะที่โล่งๆแบบนี้ก็คือเขารื้อออกไปนะคะ ก็จะได้ให้คนอื่นเอามาฝังด้านนี้แต่ว่าด้านที่เราดูอยู่ด้านอีกด้านหนึ่ง ก็มีที่ฝังเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าด้านนี้มันเก่าแก่มาพร้อมกับหมู่บ้านเก่าเขาเลยนะคะ พ่อปู่แม่ย่าป้าก็ต้อง เอาฝังแบบนี้ไว้อีกหลายปีอยู่ค่ะอันนี้เป็นหลุมของใครก็ไม่รู้ป้ามาป้าไม่เคยเห็นคนมาดูแลแต่ว่าเขาจะทำสวยตลอดเขาก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ละค่ะแต่ว่าป้าไม่เคยเห็นเขาอะนะคะเพราะคนที่มารดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้ ในป่าช้าเขาจะไม่อยู่นานค่ะเขาว่างเมื่อไหร่เขาก็จะมา มารดน้ำมาทำความสะอาดหรือว่ามาเปลี่ยนดอกไม้แล้วก็ก็รีบกลับกันตรงด้านนี้เป็นที่สำหรับฝังกระดูกนะคะที่เป็นหลุมเล็กๆนี่ไม่ใช่เด็กนะคะเป็นแบบคนเผาไม่ได้ฝังนะคะเขาก็จะเอากระดูกใส่เถ้ากระดูกใส่โหลมาฝังเอาไว้ในนี้เนี่ยค่ะมุมด้านนี้นะคะ จะเป็นมุมที่สงบมากเลยลุงเฮเดินไปดู หลุมของญาติญาติของลุงเฮค่ะ ด้านนี้เป็นที่ทิ้งขยะแยกขยะนะคะ ด้านนี้ก็เป็น น้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้แล้วก็ฝักบัวค่ะ เขาก็จะมีน้ำมีอะไรให้เรารดมีฝักบัวเอาไว้ให้คนดูแลในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ เขาเป็นคนจัดเอาไว้ให้ เนี่ยหมู่บ้านเก่า หมู่บ้านเก่าแก่ค่ะ ถนนถนนสายหลักพากลางหมู่บ้านเข้าไปในเมืองเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านลุงเฮ เกิดที่นี่นะคะ บ้านของลุงเฮก็ตั้งอยู่ ในถนนสายนี้ค่ะ แต่ว่าเข้าซอยด้านขวามือไปนิดหนึ่ง แล้วก็บ้านญาติญาติของลุงนะคะ ลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งเราก็จะมาพบปะกันบ้างอยู่ด้านนี้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแผ่นดินเกิดของลุงเฮ ผ่านมาลุงเฮก็จะมองนะคะว่าเผื่อมีคนอยู่แถวนี้ไหม ก็คือ คนรุ่นเก่าๆนะคะ ก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ เรากลับบ้านกันแล้วค่ะ เราจะไปทำไส้กรอกกันต่อค่ะ